กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเอ่อก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยสำหรับ feedback จากคลิปที่แล้ว ที่บางท่านแจ้งมาว่าเอ่อเสียงเพลงประกอบอาจจะดังไปนิดนึง กลบเสียงคุยกันไปบ้าง ขอบคุณจริง ๆ ครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะอะไร หรือว่าอยากให้เรามาคุยเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังเสมอครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาลงรายละเอียดกันในเรื่องที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะสำหรับคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้าน หรือแม้แต่กำลังจะต่อเติมบ้านก็ตาม นั่นก็คือเรื่องระยะร่นตามกฎหมายครับ
ใช่ค่ะ ระยะร่นหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า setback เนี่ยนะคะ ก็คือระยะห่างที่กฎหมายเขากำหนดเอาไว้ ว่าตัวอาคารบ้านของเราเนี่ยต้องเว้นห่างจากแนวเขตที่ดินข้างเคียง จากถนนหรือว่าจากแหล่งน้ำสาธารณะเท่าไหร่
ใช่เลยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกเลยที่น่าจะคลาสสิกสุดๆ ครับ เรื่องระยะห่างจากแนวเขตที่ดินเพื่อนบ้าน
หลักๆ เลยนะคะ คือต้องดูว่าผนังบ้านด้านนั้นๆ ของเราเนี่ยมีช่องเปิดหรือเปล่า อย่างเช่น พวกหน้าต่าง ประตู ช่วงแสง หรือว่าระเบียงอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้ามีช่องเปิด กฎหมายกำหนดว่าต้องเว้นระยะห่างจากแนวเขตที่ดินข้างเคียงอย่างน้อย สอง เมตรค่ะ อันนี้สำหรับอาคารที่สูงไม่เกิน เก้า เมตรนะคะ หรือก็คือบ้านทั่วไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั้น ก็เพื่อให้มีช่องว่างพอสำหรับความเป็นส่วนตัว แล้วก็เรื่องแสงสว่างอากาศถ่ายเทของทั้งสองฝั่งค่ะ แต่ว่านะคะถ้าผนังด้านนั้นเป็นผนังทึบเลย คือไม่มีช่องเปิดอะไรเลย กฎหมายก็จะผ่อนปรนให้ค่ะ สามารถเว้นห่างจากแนวเขตแค่ ศูนย์จุดห้า เมตร หรือครึ่งเมตรก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านเขายินยอมนะคะทำเป็นหนังสือเซ็นยินยอมกันเรียบร้อย ก็สามารถสร้างชิดแนวเขตได้เลย แต่ตรงนี้ก็อยากจะเน้นนิดนึงว่าการพูดคุยทำความเข้าใจกันดีๆ กับเพื่อนบ้านก่อนเนี่ยถึงแม้จะมีเอกสารยินยอมแล้วก็ตาม ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ลดปัญหาภายหลังได้เยอะเลยค่ะ
มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว ระยะห่างแค่ไหนกันนะ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันพอดี ทั้งในแง่ความสบายในการอยู่อาศัยของเราเอง แล้วก็ในแง่การรักษาสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราลองเทียบความรู้สึกนี้ในบริบทที่มันต่างกัน อย่างเช่น ในเมืองที่อาจจะแออัดหน่อย กับในย่านชานเมืองที่อาจจะมีพื้นที่มากกว่า ระยะห่างที่รู้สึกดีอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ลองเจ็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม หรืออยากให้เรามาเจาะลึกเรื่องไหนกันอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
FEWDAVID ออกแบบบ้านให้ สวยงามทันสมัยมีสไตล์ ทุกขั้นตอนใส่ใจทุก detail